สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง มุมมองเกี่ยวกับการเทรดครับ นี่คือการเทรดนะฮะในสายตาของพี่ Dan Zanger นะฮะ ถ้าใครมองเหมือนนะฮะ ก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ทำไมผมจึงหมายความแบบนี้นะฮะ ผมขออ้างอิงและเน้นย้ำให้คุณ เข้าใจและเชื่อมั่นในกฎของเหตุและผลนะครับ กฎของเหตุและผลระบุไว้ว่าถ้าคุณเรียนรู้และฝึกฝน ในสิ่งที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จคนอื่นกำลังทำอยู่ ท้ายสุดแล้ว คุณก็จะเชี่ยวชาญในทักษะเดียวกันกับพวกเขา และจะได้รับผลลัพธ์ เช่นเดียวกันกับเขาด้วย โดยไม่มีข้อยกเว้นข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นครับ นี่เป็นผลทำไมผมจึงชอบ เขียนนะ พยายามศึกษาว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จนั้น เขามองการเทรดยังไง เขามีมุมมองเกี่ยวกับ แนวทางการเทรดยังไง เขามีกลยุทธ์ยังไง เขามีระบบยังไง เขาเข้าซื้อแบบไหน เขาเลือกหุ้นยังไง เขาขายตรงไหน ขายยังไง ทำไมถึงขาย ถ้าเราสามารถจะเรียนรู้และฝึกฝน ในสิ่งที่เขาทำได้นะฮะ เน้นย้ำนะครับ เราต้องเรียนแบบ the best นะฮะ คนที่ทำได้จริงแล้วก็มีผลงานประจักษ์นะ ถ้าเราเรียนรู้และฝึกฝนในสิ่งที่เขาทำได้นะ และเราทำได้เหมือนเขานะ คุณจะเชี่ยวชาญในทักษะเดียวกันนะเขา แล้วก็ จะได้รับผลลัพธ์เช่นเดียวกันด้วยครับ นี่ฮะ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เคล็ดลับ swing trade นะครับ ลองฝึกเปิดใจนะ อ่าน eBook คิดและสวิงเทรดเป็นระบบแบบพี่แดนดูนะครับ ผมไปเจอเป็น ข้อข้อความนะของพี่แดนนะเขาบอกว่า สำหรับผมแล้วนะ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นคนเก็บตัวในบางมุม ผมมองว่าการเทรดมันกระตุ้นความคิดของผมให้ดีมาก มันซับซ้อน มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผมคิดว่ามันเหมือนกีฬาอัจฉริยะก็ว่าได้ ผมได้รับความพึงพอใจจากการเทรดมากกว่ากิจกรรมอื่น แม้ว่าผมจะชอบล่องเรือ ขี่เจ็ตส่วนตัว หรือทำอะไรหรูหรา แต่ ผมหลงไหลในการวิเคราะห์กราฟ ไม่มีอะไรที่กระตุ้นสมองผมได้มากกว่านี้แล้ว นี่ครับ นี่เป็นมุมมองของพี่ Dan Zanger เกี่ยวกับการเทรดครับ การเทรดนั้นมันกระตุ้นความคิดเขา มันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันเป็นเหมือนกีฬาอัจฉริยะครับ เขาได้รับความพึงพอใจจากการเทรดมากกว่ากิจกรรมอื่น แม้ว่าจะชอบล่องเรือ ขับเจ็ตส่วนตัวหรือทำอะไรหรูหราบ้านรวยนะ แต่เขาก็ยังหลงไหลในการวิเคราะห์กราฟ ไม่มีอะไรกระตุ้นสมองผม ได้หมอมากกว่าการเทรดอีกแล้วครับ นี่ครับ ถ้าคุณมองการเทรดแบบนี้นะ มันท้าทายนะฮะ ผมว่านะ ผมได้ยินเคยอ่านพี่มาร์ค พูดแบบนี้เหมือนกันนะ ว่าการเทรดมันกระตุ้นมันท้าทายเขา เขาอยากชนะให้ได้ นี่เป็น growth mindset นะฮะ ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือที่ชื่อว่า mindset นะฮะ ใช้ความคิดพิชิตโชคชะตาวันนี้นะ ชื่อไทยนะ เขาบอกว่า คนที่มี growth mindset นะ เวลาเจอโจทย์ยากนะ เขาไปตรวจสอบนักเรียนนะ สอบถามนักเรียนที่เก่งๆบอกว่า พอเวลาเขาเจอโจทย์ยาก คนเก่ง จะตื่นเต้นเว้ย เฮ้ย มันท้าทายเขา เขาต้องหาทางชนะให้ได้ครับ เช่นกันกับนักกีฬาครับ นักกีฬาที่มี top เป็น top performance นะ เวลาเจอความพ่ายแพ้ เขาจะไม่จิตตกนะครับ แต่เขารู้สึกว่า อื้อหือ เกมเนี้ยอยากชนะให้ได้ครับ ล่าสุดนี้ผมไปเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เขาเป็น ผมชอบเรียกเขาว่าเป็น เป็นนักเทรดซุปตานะ เหมือนกันครับว่าผม ผมบอกเขาว่านะ เออ ผมอยากเรียนรู้จากคุณว่ะ เพราะผมรู้สึกว่านะ คนที่เขา เก่งอะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะมี มีเวของเส้นทางความคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขา เปรียบเทียบเหมือนคนเล่นเกมอะนะ คนเล่นเกมเก่งเลเวลสูงอะ มักจะมีมุมมองมีทักษะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนคนทั่วไป คนเลเวลทั่วไปธรรมดานะ คล้ายกันครับ เขาก็บอกว่าเออใช่ เขาเป็นงี้เหมือนกัน เวลาเขาเล่นเกมนะ เขาบอกเขาเรียนไม่สูงนะ อังกฤษก็ไม่ดี แต่เขาไปอยู่ต่างประเทศ เขาบอกว่า เวลาเขาเล่นเกมอะ ถ้าเขาแก้ด่านไม่ได้นะ เขายอมไม่นอนทั้งคืน เพื่อจะแก้ให้ได้ นี่เป็นลักษณะของ growth mindset คือ มันท้าทายอ่ะ ฉันต้องชนะให้ได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดที่สำเร็จนะ ต้องมองเลยฮะ ต้องมองเกมการเทรดนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ ไม่ใช่เป็นเกมของการ ซื้อตามชาวบ้าน ซื้อตาม นักวิเคราะห์ไม่ใช่ครับ ซื้อหุ้นตามเซียนไม่ใช่นะครับ แต่เป็นเกมเหมือนกีฬาครับ คุณต้องเก่ง การเทรดนั้น มันคือการกระตุ้นสมองคุณนะมันท้าทายครับ เป็นกระบวนการใช้ความคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องครับ มือใหม่นะ เริ่มมองการเทรดใหม่ซะ เป็นเกมฝึกสมองครับ ที่ต้องใช้การสังเกตตลาด ความรู้ทางเทคนิค แล้วก็จิตวิทยาครับ ฝึกครับ เรื่องนี้สามารถฝึกได้นะ ไม่มีใครอะ ที่เกิดมาแล้วเทรดเก่งเลยครับ เพราะว่าการเทรดนั้นมัน เป็นเกมที่ ไม่ได้ใช้ สามัญสำนึกของมนุษย์ทั่วไปเขาใช้กันครับที่ทำเงินนะ มันใช้อีกเลเวลหนึ่งของความคิดที่มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงดังนั้นน่ะคุณต้องฝึกครับ มองใหม่ซะ การเทรดคือการกระตุ้นสมองเว้ย ไม่ใช่แค่การซื้อขายเพื่อกำไรแต่ว่าเป็นการใช้ความคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาต่อเนื่อง ฝึกครับมองเงี้ย แค่คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่นะ วิธีการคุณเปลี่ยนนะ ผลงานจะเปลี่ยนตามแน่นอนครับ ต่อมาครับให้คุณมองว่าการเทรดคือความท้าทายและความซับซ้อนนะฮะ คือมัน อย่าคิดว่ามันต้องง่ายครับสำคัญข้อนี้นะ อย่าเชื่อว่าเกมการเทรดเป็นเรื่องง่ายถ้าคุณเชื่อเมื่อไหร่คุณตายแน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับมันมีคำพูดของพอล ทีโดโจนมาว่าอะไรครับ อย่ามีอย่าอะไรอย่าเป็นฮีอย่าเป็นฮีโร่อย่ามีอีโก้ครับเมื่อไรก็ตามที่คิดคุณคิดว่าคุณเก่งกว่าตลาดนะมันคุณโดนแน่นะเนี่ย ตลาด มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันซับซ้อน มันไม่เหมือนกันเลย นี่แหละนี่คือเสน่ห์การเทรดคุณต้องมองวันนี้ฮะ แม้ว่ามันจะซับซ้อน แม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ นั่นแหละครับ ไอ้ความซับซ้อนมันยากแหละ ทำให้คุณต้องผลักดันตัวเองพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นครับนี่ฮะ นี่ growth mindset ของแท้นะ ต่อมาครับ ฝึกวิเคราะห์กราฟครับมองอย่างหลงไหลนะ พี่แดนเนี่ยเขาจะมี คำพูดหนึ่งที่ผมชอบมันเอาไปเขียนในอีบุ๊กที่ชื่อว่า คิดเสียไปพี่แดนคือว่านะ เออ แกพูดถึง สามหมื่น ชั่วโมงเว้ยแกทุ่มเทเวลาในการเรียนรู้นะอ่านกราฟเนี่ย สามหมื่น ชั่วโมงแล้วก็ ผลลัพธ์ออกมานั้นคุ้มค่ามากเลย พี่แดนเขารักในการทำกราฟมานะในการดูกราฟศึกษากราฟนะเขาสนุกกับการวิเคราะห์แนวโน้มดูรูปแบบกราฟ price pattern แล้วก็มองหาสัญญาณการเทรด เราเองเช่นกันนะ พยายามรักนะฮะ ว่างๆเลยนะบางคนไถ Twitter บางคน ไถ TikTok บางคนไถ Instagram หน่อยนะ เปลี่ยนฮะ เข้า TradingView ซะดูกราฟ ดูหุ้นผู้ชนะอย่างผมเองจะเข้า จะเข้าของ etoro ดูวันนี้ตัวไหนเป็น Top Gainer ว่าเป็นไงบ้าง กราฟเป็นยังไงบ้างสวยไหมเนี่ย พยายาม พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณดีขึ้นนะฮะพูดง่ายๆนะ ถ้าคุณฝึกดูกราฟเป็นประจำนะเปลี่ยนเวลาจากการเล่นเกมเปลี่ยนเวลาจากการไถดู TikTok มาดูกราฟผมว่า คุณจะมีทักษะทำเงินอะ ที่ดีขึ้นอะคุณจะมีศักยภาพในการสร้างเงินมากขึ้นนะครับไม่เสียเวลาเปล่าประโยชน์นะ สร้างความหลงไหลผ่านการนะครับเอาเวลาว่างเนี่ยเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ซะ แล้วคุณจะมี ทักษะ ที่คล้ายกับ คนสำเร็จ เมื่อคุณมีทักษะเหมือนครับ ผลลัพธ์ ผลงานได้เหมือนแน่นอนครับ ต่อมาครับพยายามที่จะ enjoy นะ enjoy กับการเทรดครับ อย่างพี่แดนเนี่ยบ้านรวยเนาะ ล่องเรือขับรถ ล่องเรือขับเจ็ตส่วนตัวแต่ก็บอกว่า ความตื่นเต้นจากการเทรดนั้นโหมัน อะดรีนาลีนพุ่งพล่านมากกว่าการล่องเรืออีกการขับเจ็ตอีกฮะนี่เป็นสิ่งที่โอ้โหเขาหลงใหลการเทรดจริงมันท้าทาย แม้มันยากมันยากมันซับซ้อนมันก็ท้าทายทำให้เขาต้องแก้โจทย์ ยิ่งแก้โจทย์ได้ มันยิ่ง proud ยิ่งมีความสุขนี่ฮะ ต้องสร้างขึ้นมานะ พยายามสร้างขึ้นมาให้ได้นะครับถ้าคุณอยากจะไปต่อยาวๆนะผมว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายคนที่อยากจะ คือผมมองการเทรดอะคือคนที่เข้ามาเล่นเล่นหุ้นนะครับผมผมตีนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เล่นแบบเล่นหวยครับเข้ามาซื้อหุ้นตามคำแนะนำชาวบ้านไปฝังอยู่ในฟอรัมที่คนคิดเหมือนกัน ไปติดตามนักวิเคราะห์ต่างๆนานาซื้อหุ้นตามคำแนะนำผมว่า ก็ปล่อยเข้าไปครับ ถ้าคุณอยากจะ เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะ วันก่อนผมทำคลิปที่พูดถึง การเทรดที่สำเร็จนั้น ไม่ใช่แค่ดีกว่าค่าเฉลี่ยนะครับแต่คุณต้องโดดเด่นนะฮะ ถ้าคุณอยากโดดเด่นนะ ให้มีความหลงใหลในการเทรดซะ พยายามครับ พยายาม สร้างความหลงใหลในการเทรดได้ครับถ้าคุณยังรู้สึกว่าการเทรดเป็นเรื่องน่าเบื่อ ลองมาหาวิธีทำสนุกครับเช่น ฝึกฝน ลงเงินจริงแล้วก็มีการต่างๆนะครับหาวิธีการมาเองแล้วกันนะฮะ โดยเฉพาะฝึกฝนการอ่านกราฟนะดูกราฟฮะศึกษาว่านะครับ หุ้นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่นะกำไรระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันวิ่งยังไง ศึกษาจำไว้แล้วหาครับหาไปเรื่อยถ้าคุณเปิดกราฟดูเยอะๆผู้ชนะเยอะๆแล้วก็เห็นทรงนี่มันคล้ายๆกันนะคุณจะจำได้ครับ พอจำได้เนี่ย มันจะฝังอยู่ในสมองคุณ ตรงนี้ครับจะกลายเป็นสัญชาตญาณเซียนครับ เปิดกราฟดูแวบเดียวจับได้ทรงเนี่ยใช่ละ คุณก็จะได้นะครับท่าไม้ตายที่มันพิเศษแล้วก็ มีผลงานโดดเด่นขึ้นมาครับนี่ฮะ จงมองเกมการเทรดให้เป็นแบบนี้ฮะ เกมการเทรดนั้นเป็นเหมือนกีฬาอัจฉริยะเนี่ย ซึ่ง มันต้องอาศัยครับการฝึกฝน ความทุ่มเทความหลงใหลและก็ ความโรคจิตนะผมเสริมไปถึงความท้าทายส่วนตัวนะ ถ้าคุณมองการเทรดเป็นแบบพี่แดนนะย้ำอีกครั้งนะผมชอบประโยคมากนะแกบอกว่าการเทรดนั้นน่ะ มันกระตุ้นความคิดของผมได้ดีมาก มันซับซ้อน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ ผมก็คิดว่า ผมได้รับความพึงพอใจจากการเทรดมากกว่ากิจกรรมอื่น ผมหลงใหลในการวิเคราะห์กราฟ ไม่มีอะไรกระตุ้นสมองผมได้มากกว่านี้แล้วนี่ฮะ จำไว้เสมอนะครับ กฎเหตุและผลระบุไว้ว่าหากคุณเรียนรู้และฝึกฝนในสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จคนหนึ่งทำได้ครับ ท้ายสุดแล้วคุณจะเชี่ยวชาญ ทักษะเดียวกันกับพวกเขา และจะได้รับผลลัพธ์เดียวกันกับพวกเขาด้วยนะครับ อยากเทรด อยากสวิงเทรดให้รวย จงคิดให้เหมือนคนที่รวยจากการเทรดครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ